สวัสดีครับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ 4:50 ครับนี่อยู่ที่บ้านสำโรงพลัน อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ ไอเอสภาพยนตร์ครับนี่ดูสาวๆไพรบึงหน่อย สาวๆสำโรงพลันหน่อย ครับคนยังกับมดฮะนี่2 มีนาคมครับสุดยอดจริงๆฮะไอเอสภาพยนตร์ ไฟโคตรเยอะครับ
ตะเว้นห่วมสิตกดิน
น่าจะเล่นถึง
นกกาบอยบินสู่รังรัง
เที่ยงคืนนะนี่
แต่ซุ่มเฮาเจ้าสิออกจากรัง
เต้นนี่สุดยอดแล้วครับ
รวมแก๊งขอตังไปเหี่ยวสัน ไทยบ้านเอิญว่าแก๊งนางฟ้า
แกงนางฟ้าครับพี่
ปาแป้งแต่งหน้าพ่อกระเทินไล่สดเช็ดหุ่นแล้วออกเส้น
แกงเจ้าภาพเยอะทั้งพี่ครับ
กำข้อเหล่านอกเงินให้โซ
คนเยอะครับนี่
แก๊งนางฟ้า
วัยรุ่นครับมีทุกรุ่นทุกวัยฮะนี่ อยู่ปอไหนนี่ เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
หลายมันสิตายแทนใจบ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บ
วันนี้หน้าห้านไม่มีเอาหน้าจอไว้
ว่าหากันมันคือสร้างใจ
เด็กว่าแน่นอนครับนี่
กัปตันจะโชคนะ
สุดยอดสุดยอด
เลิกกันไปบ่
มีคนเราพบด้านหลังเรื่องสาย
เลี้ยวเห็นยามใจมัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยอมจมปลักใช้ชีวิตโสดให้มันคัก โลดแล้ว
วัยรุ่นก็เยอะครับนี่ สองหนุ่มป.5 สุดยอด แน่นอนจริงครับสนุกสนาน บ้านนี้มักม่วนครับนี่ สุดยอด ก็แน่นอนในสองคนใช่ไหม เอาเต้นเต้นลูกเต้น โอ้วัยรุ่นนะวัยรุ่นมาแล้วครับ
ปันนาใครดูแลเอา
เอาสำโรงพลันสู้
โอ้ยเนี่ย ใหญ่
ตอนนี้อยู่หน้าจอแล้วครับนี่
สักนิด ยาเสพติดลำจะทาเจีย ไม่ตาจักเมียดูได้เมีย
โอ้ เรามาหน้าจอไอเอส
ใจต้องรอ
เต้นให้
บอล นุ่มดาวแอบเอานุ่มดาวโอ้ย จอ ลิงกินลาพัฒนานุ่มตรอก เพียงความตกต้อง ใจ
ไงง่องของแท้พี่น้องครับ
ด้านหน้าพอหรือยัง5 ทุ่มแล้วนี่
ในง่องของแท้ครับนี่ เอาเต้นเต้นเต้นตัวกล้องหน่อย
เอาใครยังไม่พอส่งเสียงหน่อยเนาะ
อ่ะ แสดงว่ามีต่อครับนี่
ช่วงนี้ต่อเวลาพิเศษนะเจ้าภาพขอมา รีบๆสนุกรีบๆเต้นนะเวลาเหลือน้อยแล้ว
มีทุกรุ่นทุกวัยครับนี่ เอาแล้วครับ5 ทุ่มกว่าแล้วครับ สุดยอดครับนี่มีทุกรุ่นทุกวัย
ใครยังไม่เต้นลุกขึ้นมาเลยอะ
แน่นอนแน่นอน สมลงพรันนี่สุดยอดฮะ
นานๆทีนานๆทีฮะ
วัยรุ่นสมลงพรัน นี่ครับโอ้โหหน้าจอ สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับสำโรงพลันเอามาดูวัยรุ่นหน่อย นี่โอ้สุดยอดเลย อ๋อแบบนี้ดิ วัยรุ่นสมลงพลันก็รู้กัน นั่นน่ะ เดี๋ยว กาโวกาโวครับ นานๆได้ฟังทีครับเพลงนี้ นี่สองสาวสมลงพลันนี่ แจกเฟซด้วย มีแจกเฟซด้วยแน่นอนจริง แอดมาด้วยนะฮะ มาดู มีทวิตด้วยไหม มีแจกเฟซด้วย
โซ่
สุดยอดสุดยอด ใครสนใจแอดมาแล้วสองสาว
แต่ท่านที่มีมือถือ
แน่นอนฮะแน่นอน
ถ่ายระบบไฟไปทางจอนี้ ก็อาจจะไม่เป็นไร อย่าพยายามหันมาถ่ายเลเซอร์ กล้องของท่านนะอาจจะเสียหายได้ เพราะว่าไฟเลเซอร์กำลังวัตต์มันสูงมากครับ กล้องเจนี่พังไป 2 ตัวแล้ว
ครับผมขอโทษครับผม
ขนาด iPhone นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Minha amiga Fran desce com o dedinho na boca,
กาโวกาโวครับนี่โอ้ อ้าวเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วฮะ มาดูรุ่นเล็กรุ่นเล็กอ่ะเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย แหมสำโรงพลันเขาน่ารักมาก นี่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 มีทุกรุ่นทุกวัย อ่ะบรรยากาศหน้าจอครับนี่ สุดยอดสุดยอดครับสำโรงพลัน มีทุกรุ่นทุกวัยครับนี่ ออกมาข้างนอกครับ บรรยากาศวันนี้ สุดๆครับผมอยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะ เลาะหน้าจอหนังครับ เลาะหน้าจอหนัง เอา ฝากไว้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ